แม่เราทำขนมอร่อยหลายอย่างมากเลยอะค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเรามาทำทีเดียวในวันเดียวแล้วมาลองขายอะลูกค้าก็น่าจะว้าวเหมือนที่หนูคิดว่าแบบเฮ้ยขนมทำไมมันเยอะขนาดนี้ขาย 10 บาท 5 แถม 1 ค่ะ 20,000 หน่อยๆค่ะประมาณ 20,000 นิดๆเพราะว่าหนูขาย 10 บาท 5 แถม 1 เนาะบางอันถ้าแบบหนูเจอลูกค้าซื้อเยอะมากหน่อยก็แถมเขามากหน่อยอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเดียนะคะ ชนิตา ศิริวัชรภัสสรค่ะ เป็นเจ้าของร้านขนมไทยยายปูค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่หนูถนัดอะค่ะ ก็คือแบบเกิดมาใช่ไหมคะ ก็เห็นคุณแม่กิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยค่ะทำขนมไทยมาอยู่แล้ว ก็คือทำเป็นหลาย ๆ อย่าง พอมันเป็นสิ่งที่ถนัดแล้วก็คิดว่าถ้าเราจับจุดอันเนี้ยเราน่าจะมาพัฒนาต่อยอดได้ดีที่สุดกับสิ่งที่เราเรียนมาหรือว่าสั่งสมประสบการณ์การทำมาอย่างเงี้ยค่ะ การที่พวกหนูเรียนใช่ไหมคะ มันก็เป็นภาระของพ่อแม่นั่นแหละ แล้วพวกหนูมีกัน 4 คน ด้วยภาระทั้ง 4 คนอายุหนูไล่ๆกันอ่ะ พ่อแม่หนูก็คิดว่ามันน่าจะหนักเกินไป ที่บ้านก่อนหน้านี้คือค่อนข้างมีปัญหาทางด้านการเงินเนี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนู drop มา 1 ปีแล้วเร่งที่จะหาเงินเพื่อจะมาส่งตัวเองเรียนแบบเนี้ย หนูคิดว่ามันดีกว่า หนูก็เลยโอเค drop เรียน 1 ปีไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาเรียน ไม่ได้จะทิ้งการเรียน แต่ก็คือ drop ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเรียนใหม่ ตั้งแต่หนูเกิดมาอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่หนูอ่ะก็คือทำอาชีพค้าขายอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยถ้าจะให้หนูไปมองหาอาชีพอื่นอ่ะหนูก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง หนูก็เลยเลือกว่าอาชีพค้าขายนี่แหละเพราะว่ามันอิสระหนูอยากทำอะไรก็ได้ อยากจะขายของเราก็สามารถเลือกตลาดที่ตรงกับเวลาที่เราต้องการได้อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยเลือกเป็นแม่ค้าดีกว่าเหมือนมันได้สภาพคล่องของครอบครัวเกิดขึ้นมามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จากเมื่อก่อนที่ยังแบบแค่พอมีแค่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบใช้หนี้ใช้สินหมดแบบปลดหนี้มีทุกอย่างมากกว่าเดิม เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ คือแม่จะขายเป็นพวกแบบขนมใส่ห่อห่อใหญ่ๆ 60 70 80 100หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกเฉพาะตามงาน หนูก็แบบเกิดไอเดียว่าแบบแม่เราทำขนมอร่อยหลายอย่างมากเลยอะค่ะ แล้วทีนี้พอถ้าเรามาทำทีเดียวในวันเดียวแล้วมาลองขายอะลูกค้าก็น่าจะว้าวเหมือนที่หนูคิดว่าแบบเฮ้ยขนมทำไมมันเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนได้จ้ะพี่ๆจ๋า10 บาท 5 แถม 1 ทางด้านนี้กันเลยค่ะ หนูขาย 10 บาท 5 แถม 1 ค่ะ เพราะว่าเอาตั้งแต่เมื่อก่อนเนาะคือแบบเวลาหนูไปไหนอะด้วยความที่หนูเป็นเด็กแล้วแบบบ้านไม่ค่อยมีอะค่ะ อะไรมันก็ดูแพงไปหมดเลย แล้วทีเนี้ยพอหนูมาเริ่มอยากจะมีธุรกิจหนูก็เลยคิดว่าเอาเป็นธุรกิจที่ทุกคนสามารถกินได้ แล้วก็สามารถซื้อแบบไปฝากคนนู้นคนนี้ได้โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะอะค่ะ คือแบบเฮ้ย10 บาท 5 แถม 1 อย่างน้อยๆเอาไปฝากเขาได้ตั้ง 6 ชิ้นในราคา 50 อะคือหนูคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะ คือแบบเอ้ย10 บาททุกคนกินได้ เด็กๆเดินมาชิ้นหนึ่งก็กินได้ 10 บาทอะไรเงี้ย ที่หนูขายมาวัตถุดิบขึ้นทุกปีเลยนะคะ แต่คือหนูก็ยังเลือกที่จะขายราคาเดิม เพราะว่าหนูคิดว่า 10 บาทอะเป็นราคาที่แบบสบายกระเป๋าจ่ายง่ายจ่ายได้ แล้วถ้าเกิดขึ้นราคาไปอย่างเงี้ยพอมันเป็น 12 15 หรืออะไรที่มันราคาเกินจากเนี้ยค่ะ หนูคิดว่ามันจะทำให้ลูกค้าหนูอะน้อยลง แล้วก็การซื้อขายมันก็จะน้อยลงไปด้วย หนูเลยคิดว่าไม่เป็นไรเรายังพอตึงราคาตรงนี้ไว้ได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาราคาเท่านี้ไปก่อนดีกว่า ถ้าเกิดรอบไหนที่มันไม่ไหวจริงๆเงี้ยค่ะ ก็ค่อยบอกลูกค้าจะดีกว่า ตะโก 20 หน้าใช่ไหมคะ วันหนึ่งก็ประมาณ 30 ถาดค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นข้าวเหนียวมูนอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ประมาณ 16 ถาด ขนมอื่นๆก็อย่างละ 3-4 ถาดอย่างเงี้ยค่ะ 3,000 ถึง 3,500 กระทงค่ะ ต่อวัน วันหนึ่งเหรอคะ ถ้าแบบพื้นฐานก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่ถ้าไวสุดก็ประมาณ 30 นาที หนูจะบอกว่าไอ้การทำขนมไทยมันคือความสุขของพวกหนู เพราะว่าแบบเวลาทำขนมอะคือหนูทำกันกับพี่น้องใช่ไหมคะ มันก็จะได้มีเวลาแบบเล่นกันคุยกันหรือว่าเอ้ยวันนี้เราทำขนมอะไรดี ซึ่งหนูว่ามันไม่ต้องเครียดอะแล้วขนมมันจะออกมาส่งผ่านตัวขนมที่หนูเอามาขายในทุกวัน คือหน้าตาขนมแต่ละวันก็จะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวอะคือแบบวันนี้หนูอยากเอาดอกแก้วมาแต่งหรือว่าวันนี้อยากจะเอาผลไม้อันนี้มาแต่งวางหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วพอมันสนุกได้อยู่กับน้องไม่ได้เพิ่มความสนิทกันทีเนี้ยอุตสาหกรรมในครัวเรือนของหนูอะมันก็ยิ่งดูเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเงี้ยค่ะ อนาคตเร็วๆนี้นะคะ ก็กำลังจะเปิดแฟรนไชส์ค่ะ เป็นแฟรนไชส์ของขนมไทยยายปูอย่างเงี้ยค่ะ รายละเอียดคร่าวๆก็คือทุกอย่างลูกค้าจะได้เหมือนหน้าร้านหนูทั้งหมดเลยค่ะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆ 20,000 ต้นๆ ประมาณนี้ค่ะ พวกหนู 4 คนอะมีต้นทุนที่มันติดลบอะคือแบบเหมือนพ่อแม่หนูก็เป็นหนี้มาอยู่แล้ว หนูก็จะต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มันลืมตาอ้าปากได้ให้มันแบบร้านเราเป็นที่รู้จักเนี้ยค่ะ หนูกับน้องนาก็เลยแบบช่วยกันทำทุกวิถีทางทั้งโซเชียลทั้งหน้าตลาด แล้วอย่างที่พี่เห็นคือแบบเวลาหนูมาอยู่ร้านกันอย่างเงี้ยหนูไม่ได้แบบนั่งเล่นแต่โทรศัพท์คือหนูจะร้องขายของคือแบบหนูตั้งใจทำทุกอย่างตั้งใจที่จะแบบพยายามขายให้หมดเร็วที่สุดเพราะหนูคิดว่าถ้าเกิดหนูตั้งใจขายอะลูกค้าน่าจะมองเห็นถึงความตั้งใจของพวกหนูอะการบริการหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดเด่นสำคัญของร้านหนูด้วยการพูดจาของหนูการเล่นของพวกหนูหรือว่าแบบการขายที่อยากจะขายหรือของลูกค้าจริงๆอย่างเงี้ยค่ะฝากร้านขนมไทยยายปูด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเลียบคลองทวีวัฒนาค่ะ ร้านหนูนะคะจะตั้ง 5:30 นะคะ ถึงประมาณ 2 ทุ่มจ้ะลูกค้าจ๋า